Smoslockshop ร้านเติม Robux สุดคุ้ม และยังมีบริการกดผล gamepass และตัวละคร ไม่ว่าจะ map Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator Shindo Life แถมยังมีบริการกดเพชร All Star และ Anime Dimension อีกด้วย และยังมีบริการทำผลตื่น Blox Fruits อีกด้วยนะ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม สถุลRshop และรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy โรกูนแกนพีชส่วนบริการไปดูในเพจได้เลยครับผม บอกเลยบริการหลากหลายจริงๆ ร้านนี้นะครับผม ไปใช้บริการเลย ร้าน MyolnirZ ร้านรับกด gamepass map Anime Fighter Simulator และยังรับกด gamepass และผลใน map Blox Fruits King Legacy แถมยังกดเพชรใน map All Star Tower อีกด้วย ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ผมเลยนะ AutoXD ครับผม วันนี้ที่มาอัดอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้นี่ไม่ใช่อะไรครับผม คือผมเห็น map นี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เล่นดูนะผม ก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นดูนะผมกับ map Anime World Simulator ซึ่งแนวการเล่นเกมอันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับผม โอเคเพราะว่าเดี๋ยวผมโอ้โหเนี่ยเซิร์ฟ V100 Robux โอเค ซื้อไม่ซื้อก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคเพราะว่าเดี๋ยวผมขอเข้าไปที่ เข้าไปใน map ก่อนนะครับผม มาฮะเข้ามาแล้วผม Anime World กด play เลย ชึบนะฮะแล้วตอนนี้เราได้ใครมาเนี่ยยาจกเหรอนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอปิดเสียงเพลงก่อนได้ไหมมีเพลงไหมเอ่ย นี่ไงปิดเพลงนะฮะ โอเค อันดับแรกเนี่ยคือมันให้เรามาอะไรเนี่ยเบอร์รี่อ่ะ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วยังไงต่อเก็บ อ๋อ คือให้เราต่อยอย่างนี้เหรอ อ๋อคือผมต่อยได้ด้วยหรือจะให้ไอ้ลูกกระจอกต่อยให้ก็ได้เอ้ยถือว่าเกมดีนะเนี่ย <laughs> คราวนี้ไม่ได้ไปต่อยมอนแต่ต่อยนี่เทนกันเลยนี่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย แล้วไงต่อคือ แล้วเราก็กลับไป แล้ว ยังไงต่อ อะไรเนี่ยสถุนโนสองอะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วนะครับผมโอเคมาแล้วเราเอานี่ได้อีกมา มันมาแล้วเนี่ยโผล่มาแล้วไม่ต้องเดาแล้ว ตามสภาพผมก็เกลือไม่เกลือก็คือไม่รู้นะฮะโอเคเดี๋ยวมีอะไรอีกมั่งเนี่ย อ๋ออันนี้คราวนี้ให้เราไปคุยกับคิซาเมะเหรอ หรือว่าอะไรหรือต่อยมันต่อยแน่นอนเอ้ยต่อยมันลุมกระทืบลุมกระทืบลุมกระทืบเลยลุมกระทืบลุมกระทืบ มาลุมกระทืบ เฮ้ยมันมี skill ด้วยแฮะเพิ่งรู้ นะผมก็คือเวลามันขึ้นสีเขียวมันกด skill ได้โอ้โหเพิ่งรู้เนี่ยกด add ไป นี่แล้วยังไงต่อคือเราต้องไปเก็บไอ้ผลไม้นี่ใช่ไหม โอเค ต่อย เนี่ยครับผมชอบตรงที่มันมี skill ให้ด้วยอ่ะ เนี่ยพอเป็น skill ปุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดไปอย่างนี้ เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ มี skill แป๊บนึงนะอันนี้จะ180เดี๋ยวผมขอฟาร์มแป๊บหนึ่งนะผมให้มันถึง180นะฮะ แป๊บหนึ่งนะมันก็ถึง180เลยนี่ว่ะมาตีอีกต้นทำไมโอเคไม่เป็นไรถือซะว่าเก็บไว้แล้วกัน มาแล้วคราวนี้ยังไงต่อ แล้วก็ ใส่เข้าไป อ๋อคราวนี้เป็นนารูโตะครับผม มา เป็นซาสึเกะนะผมตอนนี้ซึ่ง mythic กับ legendary ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าเป็นเกมดีอีกแบบหนึ่งเลยสำหรับผมอะผมคิดว่าอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยว ตอนนี้ก็คือได้ซาสึเกะมาใช้แล้วเราไงต่อ add off เงี้ยหรือว่าเราต้องไปตีคิซาเมะอีกรอบ อันนี้อะไรมาทำไม อันนี้เพื่อนผมเองไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมอันนี้เพื่อนผมเองนะฮะโอเคถ้าเท่ากับว่าผมต้องไปตีคิซาเมะอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าอ่ะ เตะกระทืบกระทืบกระทืบมันสิกระทืบมัน ไหนขอดู skill ซาสึเกะหน่อยดิ อ๋อพันปักษา แล้วเราได้อะไรไหม แล้วเราได้อะไรไหม นั่นดิเราได้อะไรไหมหรือมันจะบอกถ้าว่ามัน drop โอเคมันน่าจะบอกถ้าว่า drop นะ เอาเป็นว่าไม่รู้ก็แล้วกันก็ขอกระทืบไอ้นี่แบบ เพื่อมัน drop อีกนะฮะโอเคกระทืบกระทืบกระทืบ โอเคอ๋อก็คือถ้า drop มันจะมีอยู่อย่างนี้โอเคเดี๋ยวผมขอเอาไปเก็บก่อนนะผมกับเก็บไอ้เนี่ยนะ เก็บไอ้ลูกแก้วอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวมันต่อยเรากลับได้นี่ว่าเอามาดิมาดิใส่เดียวเอากูลุมกระทืบลุมกระทืบนะเฮ้ยลุมกระทืบนะสู้ไหวเปล่านี่คือการลุมนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปหานี่มาเพิ่มให้เยอะๆก่อนนะฮะ มาผมเอาไว้สักประมาณนี้ก็พอแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยว add ไปก่อน มา add ละหนึ่ง add ไปหมดเลยโอเค ชึบ มา ได้เวลาเก็บเกี่ยวเบอร์รี่มันไม่ใช่เบอร์รี่ดิมันคืออะไร <laughs> มันคือแอปเปิลป่ะ มึนอะไรของกูเนี่ย ทำไมมันชอบติดคำนี้ช่างมันแล้วกัน ถ้ากับว่าตอนนี้ขาดอีก90โอเค นี่ อ๋อมันแบ่งกัน เดี๋ยว หาเดี๋ยวขอไปฟาร์มแป๊บนึงถ้าหากว่ารวมหมดแล้ว180 180คูณ3เท่าไหร่ช่างแม่งไปแล้วกันนะฮะตกเลขนะฮะโอเคเดี๋ยวขอฟาร์มให้เยอะๆเลยแล้วกัน สักประมาณนี้พอไหมอ่ะไม่รู้อ่ะมันน่าจะพอแหละมาขนาดนี้แล้วโอเคครบหมดสุ่มเดี๋ยว อ่ะอันนี้ก่อนของดีจงมา นารูโตะ common เอง อ่ะ อีกอัน อันนี้ก็นารูโตะ แล้วไอ้นี่ คราวนี้อันนี้ได้ซากุระนะผมก็ถือซะว่าก็ยังดีมั่งแล้ววะ แล้วอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราจะใส่เพิ่มเราทำได้ไหม เดี๋ยวนะมันมีอะไรอีกเนี่ย มีเมอร์นี่คืออะไร you need to more อ๋อหรือว่าเราต้องมีให้ครบก่อนเราถึงจะทำได้ น่าจะต้องมีให้ครบก่อนเราถึงจะทำได้นะฮะแล้วไอ้ตรงนี้นี่เราจะปลดล็อกยังไง game pass what the fuck เกมมันน่าจะมีวิธีแหละแต่ว่าแค่ว่าผมอาจจะยังไม่รู้เท่านั้นนะผม โอเคเดี๋ยวไปนั่งฟาร์มก่อนเดี๋ยวผมจะเดินสำรวจดูตรงแถวนี้ด้วยขอสำรวจก่อนแล้วกันนะ น่าเห็นไหมผมรู้สึกว่าผมเห็นโอโรจิมารุอยู่ตรงนั้นอะโอเคเดี๋ยวผมขอเดินไปหามันหน่อยแล้วกันไอ้นี่อะไรเนี่ย ไอ้นี่คืออะไร มันคืออะไรอ๋อเอาไว้สุ่มแต่เสีย Robux โอเคไปดูตรงอื่นก็ได้วะไปดูนู่นดีกว่าไปดูโอโรจิมารุดีกว่าอย่างนี้ เลเวล5ผมว่าผมต่อยไปน่าจะได้ตายว่ะ อ่ะลองดู โอ๊ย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  โอ๊ย นั่นไงว่าแล้วไม่ไหว skill หมด ไม่เป็นไรแน่นอน ใช่แม่งไม่เป็นไร แต่เรื่องมันน่าจะรีมากกว่านะผมโอเคผมว่าผมไปนั่งฟาร์มดีกว่านะโอเคแนวเล่นมันก็น่าจะประมาณนี้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะมัน warp ได้นี่หว่า โอเคไหนก็มาแล้วผมอยากดู game pass เนี่ยมันมี game pass อะไรมั่ง game pass มันก็ไม่ได้แพงโอเคแพงนะ แต่ถ้าหากว่าเทียบกับ Anime Fighter เนี่ย ไม่แน่ใจจะคุ้มกว่าเปล่านะโอเคว่าช่างแม่งไปแล้วกันนะเพราะว่าผมก็อาจจะไม่ซื้ออยู่แล้วตอนนี้ขอเก็บก่อนนะฮะขอทำ orb ทำอะไรพวกนี้ก่อนแล้วก็เก็บไอ้พวกนี้ด้วยทำเอาง่ายคือนั่งฟาร์มก่อนนะโอเคมาได้เวลาต่อย ต่อยแบบ easy นี่มัน easy มากเลยนะครับผมแล้วชอบตรงที่มันสามารถใช้ skill ได้ คือมันดีตรงนี้มากเลยแต่ว่าข้อเสียคือผมต้องมานั่งกดเองนะฮะ skill นะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอตีพวกนี้ให้หมดก่อน อ้าวตอนนี้ level up เรียบร้อยแล้วตะกี้เสียงอะไรวะ เอาเป็นว่าช่างแม่งไปแล้วกันนะฮะเสียงอะไรไม่รู้โอเคเดี๋ยวต่อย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 ตีตีต่อยต่อยตีตีโอเคต่อยต่อยตีตี มาครับกลับมาถึงบ้านละ เดี๋ยว add พวกนี้ให้หมดก่อนอุ้ยมีอยู่9อันเลย มา ยัดให้หมดยัดให้หมดยัดให้หมด3 2 1เดี๋ยวรอเดี๋ยวผมมาเปิดทีเดียวดีกว่านะเดี๋ยวผมขอเปิดทีเดียว ตอนนี้ก็เดี๋ยว ถ้าหากว่าเรามีอยู่9อันเสร็จไป1อันโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าฟาร์มให้เยอะๆเลยแล้วกันนะง่ายดีคือฟาร์มแม่งเยอะๆไปเลย ขอฟาร์มก่อนนะฮะฟาร์มไอแอปเปิลนี่ก่อนนะฮะ มาสัก 1,400 หวังว่าจะพอนะ มา มันพอแล้วแหละ หรือไม่พอวะ โอเค ได้หมดนะฮะ เรามาเปิดทีเดียวกันเลยดีกว่า มา อันนี้นารูโตะ ยังไม่ใช้แล้วกัน นี่ดูอีก อันนี้ซากุระงั้นน่ะ โอเค ตัวต่อไปอะ ซากุระ ตัวต่อไป ซากุระอีกแล้ว เฮ้ย อะไรนะอ๋อ นารูโตะ ตัวต่อไปอะไรกันซากุระครับผม เฮ้ย ขอ epic มันก็ได้ เฮ้ย นารูโตะอีกแล้ว อันนี้ซาสึเกะพอเห็นมันโผล่มาตะกี้นี้ ตัวอะไรจะโผล่คราวนี้ นารูโตะครับ ก็ถือว่าเกลือไหมสำหรับผมก็มันก็น่าจะเกลือมั้งแหละ โอเคเดี๋ยวผมขอลองไอ้แบบนี้ก่อนนะ คือมันคืออะไร เมิร์กเนี่ย คือเมิร์ก เนี่ยขอลองดูหน่อยนะ ไหนมันคืออะไร มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเหรอ หรือยังไง อ๋อ น่าจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นอ่ะ น่าใช่นะฮะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น นะครับผม ผมว่าใช่เลยอ่ะ ชึบ ใช่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมขอหยิบไปใช้ดีกว่านะฮะ ใช้ตัวนี้แล้วกัน Equip ตัวนี้ คือเราจะตี damage แรงขึ้นใช่ไหม ใช่เลย damage แรงขึ้น ถือว่าดีนะ <laughs> สำหรับผมถือว่ามองว่ามันดีนะ โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม เพราะว่าตัวเกมมันมีมากกว่านี้ แต่ว่าผมยังไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่นะครับผม เอาเป็นว่าวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็ไปแล้วผม บ๊ายบาย